สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ช่อง Gemini Tarot เจ็ดแปดเก้า นะคะ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่องของซีนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นช่วง Random นะคะ Love Reading นะคะ เป็น เอ่อ คุณกับเขานะคะ แต่ว่าซีไม่รู้หัวข้อนะคะ พอดีว่าต้องลองสับสับไปก่อน แล้วค่อยแบบมาเขียนหัวข้อตรงบนหัวข้อคลิป YouTube อีกทีนึงนะคะ มันไม่ใช่ว่าเป็นหัวข้อเขาเรียกว่าอะไร ชื่อคลิปนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าพลังงานในวันนี้จะเป็นของใครกันบ้างนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าคลิปคลิปนี้จะเป็นคลิปของใครกันบ้าง นะคะ มันจะเป็นคลิปของใครกันบ้าง มันมีแค่กองเดียวนะคะ เพราะฉะนั้น มันไม่ได้ตรงกับทุกคนแน่นอนอยู่แล้ว confirm หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ โอเค ก็มาดึกนิดนึงนะคะ ก็หวังว่าจะมีคนดูอยู่เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะคะว่าต่อไปนี้ซีจะใส่พวกราทรงราศีด้วยนะคะ ถึงแม้จะมีกองเดียวก็ตามเนาะ เป็น random นะคะ อ่า ส่วนมากแล้วคนที่เลือกไพ่กองนี้จะเกิดในราศีหรือลัคนาหรือว่าธาตุอะไรคะ ตุลนะคะ ธาตุ ลมนะคะ อุ้ยลิ้นพัน ลม เมถุนลมนะคะ อุ้ยมีแต่ลมเนาะ แล้วก็พิจิกนะคะ แล้วก็กัน โอเค สี่ใบพอนะคะ random เนาะ อ่า ส่วนมากจะมีธาตุลมนะคะ ธาตุน้ำแล้วก็ธาตุดินนะ ไม่ตรงเลย ไม่ขัดหัวขัดตามาก ตุลนะคะ เมถุน พิจิก แล้วก็กันนะคะ โอเค มาดูซิว่า Random ความรักความสัมพันธ์วันนี้ คืนนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ วันนี้ที่ใช้เป็นไพ่ทาโร่แกรน ไม่รู้ว่าอ่านว่าอะไรอะ ลูสหรือลัก ใครอ่านเขียนก็เขียนทับศัพท์มาให้ซีได้ใต้คลิปให้หน่อยนะคะ ไม่รู้จะอ่านยังไงให้ถูก เพราะอย่างที่บอกไปนะคะ ซีไม่ได้เก่งอังกฤษมากนะคะ ค่อนข้างแย่เลยแหละ เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่า random ในวันนี้จะเป็นยังไงกันบ้าง คลิปนี้จะเป็นคลิปของใครนะคะ มาดูกันเลย สิบไม้ มีใครคนใดคนหนึ่งในในความสัมพันธ์นี้ช่วงนี้ยุ่งมากๆนะคะ เหนื่อยมาก ยุ่งมาก ไม่ค่อยมีเวลาเลยนะคะ อาจจะโฟกัสในเรื่องของการเรียน การงานนะคะ มากเป็นพิเศษเลย ไม่เราก็เขานะคะ มีความแบบยุ่งยุ่งอีเวนต์เยอะ ดูแบบงานยุ่งมากๆ อาจจะแบบไม่ค่อยมีเวลาให้อีกฝ่ายหนึ่ง หรืออาจจะไม่มีเวลาให้เลยนะคะ บางคนแบบ ติดงานติดเรียนมากจนถึงขั้นแบบหายไปเลยอะไรเงี้ย ถ้าในกรณีที่ไม่ใช่งานไม่ใช่อะไรอย่างงี้นะ ก็แสดงว่าเขาติดอะไรบางอย่างนะคะ ซึ่ง อ่า มันเป็นเกะส่วนน้อยนะคะ ที่ถ้าไม่ใช่เรื่องงานเรื่องเรียนอะ มันส่วนน้อยมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้อาจจะไม่ใช่คลิปคุณก็ได้นะคะ แต่ที่จากหน้าไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ย ซีรู้สึกว่าพลังงานในวันนี้ซีรู้สึกว่าคนที่คุณดูคนที่คุณกำลังดิวด้วยอยู่ หรือว่าอาจจะเป็นตัวคุณเองนะคะกำลังยุ่งมากๆนะคะ ไม่มีเวลาเลย โฟกัสในเรื่องของการเงินการเรียน การงานมากๆนะคะ แล้วก็พอทำงานเสร็จปุ๊บก็พอมีเวลาพักก็พักผ่อนเต็มที่เลยอ่านอนหลับจ้า หรือไม่ก็ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบ อาจจะดูหนัง ดูซีรีส์ ดูอนิเมะอะไรต่างๆนะคะ ก็แล้วแต่ว่าคนเขาจะชอบอะไรนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่ยังอยู่เลยก็คือ ถ้าสมมุติว่าเป็นตัวเขาเองที่เป็นฝ่ายที่แบบชอบเงียบ เงียบหายยุ่ง หายไลน์ไม่ตอบ หรืออะไรประมาณนี้เนาะ จริงๆตัวคนเนี้ยเขาก็ยังมีความระแวงนะคะว่า เอ้ย การที่เขาเป็นแบบนี้ เขาบ้างานแบบนี้ เขาบ้าเรียนแบบนี้ มันจะทำให้เขาแบบเสียเราไปหรือเปล่านะคะ มันทำให้เขาแบบสูญเสียคนอย่างเราไปไหม คนดีๆแบบเราไปไหม อันนี้คือในกรณีที่ซียกตัวอย่างสมมติว่าเป็นเขาเฉยๆนะคะ อ่า เนี่ย บางทีอะ เพราะความยุ่งวุ่นวายมากๆอะ มันทำให้แบบอีกฝ่ายหนึ่งอะคิดมาก เป็นกังวลนะคะ แล้วก็ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกแบบ เฮ้ย หรือว่าฉันควร move on วะ หรือความสัมพันธ์นี้มันจบลงแล้ววะ ฉันต้องรอหรือฉันต้องลืม อะไรอย่างเงี้ย อารมณ์แบบ ฉันต้องรอหรือฉันต้องลืมวะ อะไรเงี้ย แต่มันยังมีความรักอยู่ในนั้นนะคะ ยังมีความรู้สึกรัก ความรู้สึกดีๆให้อยู่ในความสัมพันธ์นี้ ถึงแม้ว่าจะนิ่งๆเงียบๆ ไม่ค่อยได้คุยกัน คุยกันน้อยมาก หรือไม่ได้คุยกันเลยอะ แต่มันก็ยังมีความรักอยู่ในนี้นะคะ มันยังมีความรักอยู่ในนี้ ความสัมพันธ์นี้มันยังไปต่อได้นะคะ ถ้ามันเป็นคนเก่าๆ มีเกณฑ์ที่เขาจะกลับมา กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ กลับมาเพื่อสานสัมพันธ์นะคะ เพราะว่ายังรักอยู่ ยังรักอยู่ มันยังเป็นความรู้สึกที่แบบว่ายังรักอยู่ ยังอยากที่จะไปต่อ ยังอยากที่จะคุย ยังอยากที่จะสานสัมพันธ์อยู่นะคะ มันเป็นความรู้สึกที่แบบ ลืมไม่ได้อะ มันเป็นความรู้สึกที่ลืมไม่ได้ ตัวเราเอง ซีรู้สึกว่าตัวเราเองอะ น่าจะรู้สึกกับคนคนนี้มากๆเหมือนกัน รู้สึกว่าคนคนนี้แหละ คือคนที่เราอยากจะอยู่ด้วย คือคนที่เราอยากจะคุย อยากที่จะไปต่อ อยากจะสานสัมพันธ์ด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าเขาอาจจะดูออกยากก็ตามทีนะคะ อันนี้เป็นในกรณีที่ซียกตัวอย่างคำพูดว่าสมมติว่าเป็นตัวเรากับตัวเขาอะไรเงี้ยเนาะ สมมติว่าเป็นตัวเขาเป็นคนนิ่งอะไรเงี้ย อย่างที่ซีบอก สมมติว่าเขาเป็นคนนิ่งอะ เห็นเขานิ่งๆ แต่เขาก็ยังแอบส่องแอบมองเราทางสื่อโซเชียลอยู่ตลอดนะคะ อืม ต่างคนต่างก็ยังส่องกันและกันอยู่เลยนะคะ เราก็ส่องเขา เขาก็ส่องเรานะคะ แต่ซีรู้สึกว่าอาจจะเป็นการส่องแบบเงียบๆนะคะ ส่องแบบไม่ไลค์อะไรเงี้ย หรืออาจจะมีคนใดคนหนึ่งที่ไลค์นะคะ แต่ถ้าเป็นในกรณีที่แบบว่าคุณเป็นผู้หญิงเขาเป็นผู้ชายอะ เขาเป็นผู้ชายเขาน่าจะไม่ค่อยไลค์นะคะ หรืออาจจะไม่ไลค์เลย อืม เหมือนกันนะคะ แต่ต่างคนต่างคิดถึงกันและกันนะคะ คิดเยอะ คิดมาก กลัว กลัวว่าอีกคนนึงจะมีคนอื่นตลอดเลยนะคะ คิดตลอด แต่ก็แบบ แต่ก็แบบ เอ่อ ไม่ยอมถามกันตรงๆอ่ะ ไม่ยอมเคลียร์กันหรือถามกันตรงๆ หรืออาจจะเป็นในกรณีที่ ไม่กล้าถามนะคะ ไม่กล้าถาม แล้วก็ชอบคิดไปเอง นะคะ ลด ลดละเลิกนะคะ เรื่องแบบนี้ เรื่องการแบบว่าไม่ถามแล้วคิดไปเองเนี่ย หรือถ้าไม่ถามก็ไม่เป็นไร แต่อย่าไปคิดในแง่ลบนะคะ ในกรณีที่ซีรู้สึกได้เลยนะคะ ว่าคุณหรือเขาอะยังรักกันอยู่ ยังมีความรักอยู่ในนี้นะคะ ความรักยังคงอยู่นะคะ ความรักยังคงอยู่นะคะ โอเค topic topic ตรงนี้ว่ะ ลัง เอ่อ ลัง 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 <laughs> ที่คือแล้วดีดแล้วสิ <laughs> ที่จะบอกว่า อ่า ก็คลิป random ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วนะคะ ก็ อ่า อาจจะเป็นคลิปของคุณ หรืออาจจะไม่ใช่คลิปของคุณก็ได้นะคะ ก็ไม่แม่นยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ซีจะลงเป็นคลิป Pick a Card ให้นะคะ หรือไม่ก็อาจจะเป็น Pick a Deck นะคะ ก็ลองดู รอติดตามชมกันได้นะคะ ส่วนใครที่อยากจะดูดูสดตัวนะคะ สามารถแอดไลน์สอบถามจากคิวดูดวงซีได้เลยนะคะ ก็สำหรับวันนี้ซีก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย